สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนนะจ้ะ มื้อนี้พามาเบิ่งสิบล้อจ้า เพิ่นมาเทดินเนาะจ้า มาถ่ายสิบล้อให้เบิ่งก่อนจ้าพี่น้อง เพิ่นมาเทดินอยู่หนองละจ้า กราบสวัสดีไปทางแฟนเพจเฟซบุ๊กนำเนาะจ้ะ นี่พ้อกับน้ำฝนคือเก่าละจ้าพี่น้อง จ้ารถไถเพิ่น ดันดินกะดิน ดันแฮงๆ เด้อจ้ะ คูโบต้า M9808 เนาะจ้ะ จ้ะ ให้ฟังเสียงชัดๆ เนาะจ้ะ เพิ่นมาถมโศกจ้ะพี่น้อง เพิ่นเอาดินมาเทจ้ะ ก็เลยมาถ่ายคลิปเพิ่นเนาะจ้ะ รถเพิ่นก็แฮงดีดีพี่น้อง เหยียบเอา เหยียบเอารถจ้ะนี่ แต่ความรู้นะ เพิ่นก็บ่ค่อยรู้ปานใดดอกจ้า ว่าก็บ่ค่อยเล่นรถนะจ้ะ เพิ่งมาหัดถ่ายคลิปเนาะจ้ะ เพิ่งหัดเฮ็ดยูทูบจ้ะ แต่เสียงรถเพิ่นนี่ก็แฮงอยู่เด้จ้ะ จ้ะ ให้ฟังเสียงอย่างเดียวเนาะจ้ะ น้ำฝนกับพามาเบิ่งรถนี่ละจ้ามื้อนี้ ทั้งรถไถทั้งรถสิบล้อนะจ้ะ จ้า เพิ่นเอาดินมาลงให้จ้ะ ลงทางหน้าบ้านน้ำฝนนี่ละจ้ะ ขออภัยในกล้องสั่นแหน่เด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้ถืออันขากล้องมานำแหมจ้ะ ถ่ายเรียวๆ โลดเนาะจ้ะ M9808 เนาะจ้ะ เพิ่นก็ขอขอบคุณพี่น้องนะจ๊ะ ที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำฝนนะจ๊ะ ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อจ้า และคลิปหน้ามาพ้อกับน้ำฝนใหม่เนาะจ้ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้น้ำฝนขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้า